โอ้ ค้างภาพหลุด
เติม UC คิดถึง GasTopUp เติมถูกเติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100% ช่องทางการติดต่อแฟนเพจและ LINE @gastopup อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอกันนะ ตอนนี้นะครับทาง GasTopUp ก็ได้มีโปรโมชั่น UC ยิ่งเติมมากยิ่งคุ้มมาก และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกเพียบ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิป
เล่นกับน้องทีไรมันพาลงบวกตลอด
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เราถึงก่อนเนาะ แบ่งลงนี่ก็ได้
โอ้โ
โ
Watch out!
ห
อ้
แยกเลยแยกเลยไม่ต้องตาม
ชิบหายแล้ว
โอ้โหแล้วมันลงไปเลย
นั่นไง
อ้าว
นั่นไง
เอ้ย
บอกแล้ว เจอกันที่เสาชุบนะครับ
เขาตายไวจริงๆ
เจอกันที่เสาชุบนะครับ
อะไร
เจอกันที่เสาชุบนะครับ
โอ้ยกำลังจะมองดี
อยู่บนดาดฟ้าเลย
Marked a location.
อ๋อเลยว่ะ
ผมบอกแล้ว
เอ้ยเสียงตีน
ตรงไหนมา
ไม่เสียงตีนจากไหนวะ อ๋อ โอ้
เออ
อ้าวอ้าวอ้าว
โคตร fucking สวย
เปิดประตูไม่ได้
เจอกันเสาชุบครับ เจอกันเสาชุบ ครับ
I need a side scope.
ได้อันนี้ละได้อันนี้ละโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
โคตร fucking สวยกูอยากชอบเลยคำนี้ <laughs> ชอบอ่ะเพื่อนชอบคำนี้มาก
มีปะเนี่ยบนดาดฟ้าอุ้ย
อุ้ย
ตกใจ เอ้ยเกิน
เกินไม่รุ่นเกิน
ผมว่าตีเราต้องเล่นซุปเปอร์ติ่มแล้วแหละ
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวผมไปชุบให้ ถ้ารอดนะ
อุ้ยเมื่อกี้ตกใจหมดเลยแม่งมาไงวะน่ะ
โอ้มันยิงมาถึงนี่เลยเหรอ อุ้ย
เสียงประมาณที่สาม
ขวามาคิดแล้ว
เฮ้ยได้ไอเขียวว่าเดี๋ยวไปปลาใส่บ้านมัน
ไปเลย
ผมว่าผมไปไม่ถึงน่าจะตายก่อน
เอามีใครตายเป็นเพื่อนกันเลยเนี่ย
ยังผมยังไม่ตาย แต่ชิดผมละบ้านหน้าผมเลย
อ๋อฟาเดนาฟังกิน
กลัวข้างบนยิงมากเลยเล่นตรงนี้ บ้านนี้ตัวนึง
Watch out!
เออเออ ตายเอาให้ตายไปเลย
โอ้สุดจริง
<laughs>
เฮ้ยเน็ต มันกลับไปชุบเพื่อนตัวหนึ่งนะ ระวัง
ในศพมันมีอะไรให้ขโมยบ้างอะ
เดี๋ยวขอให้ได้เกิดก่อนเถอะได้ศพค่อยว่ากันใจเย็นใจเย็น ขอให้ได้เกิดก่อน
มันมาแล้วครับพี่น้อง
ตกใจหัวนกอะ
เวนละ
ก่อน เออ
เอาหลุดมืออีกเดี๋ยวเชื่อ มันเน็ต
โอ้โห ไอเขียวไม่ไอเขียวอย่างนั้นแหละไอเขียว เขียวต้องงั้น
อ๋อไอ้เขียว
ไอเขียวแล้ว
มันไม่เอาเหรอ
ก็น่าจะโดนไอเขียวไล่อยู่
เวนเย้ ลวกเฉยเลย โอ้ ค้างภาพหลุด
โอ้โดนไอเขียวยิง
JK
กดปี้อ่ะก็ตึง
โคตร fucking ตึง fucking ตึง
ใจเย็นเดี๋ยวภาพดับเฉยเลยเมื่อกี้
ตาย
เฮ้ย
เล่นโหดขนาดนี้คิวเดสน่าจะ8อ่ะ
โอ้ใจเย็นสี่อยู่เลย
โอ้โห
โอ้3 ก็
อุ้ยอุ้ย ไม่ไหวแล้วอุ้ยว้ายเหี้ย กูอยากชอบเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตาย
เฮ้ย
อุ้ย
ขอโทษพี่นี่เลย ไอ้เขียวผมมันดื้อพี่
ไอ้เขียวผมมันดื้อด้วยแล้วผมไปชุบที่อื่นดีกว่าชุบตรงนี้ไม่น่าได้
ขอบคุณนะ
อุ้ย เอ้ย ข้างหน้าเลยข้างหน้า
เฮ้ยรถโอ้เต็มคันเลย
เฮ้ยมีรถ
ล็อกหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย
ไปเปิดอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ตายหมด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 
ผมตายแล้วหนึ่ง
อือหือ
โอ้โทษเลยเพื่อน
ไม่เป็นไรครับผมไปเปิดอะไรก็ไม่รู้
มาเขียว
น่าจะรับหนักอ่ะ ตรงนี้นะ
อย่าไปหวั่น
วันมีคนด้วยออกไม่รอด เฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ
เฮ้ยอย่านะอย่านะ
ไม่อยู่แล้วไปดีกว่า
ไปไหนต่อดี
ออกออก
โอเค
ตาม
เข้าบ้านตรงมาร์กก็ได้
โอเคค่ะ
ต้องหาบ้านเล่นก่อนอะ
โอ้ มานี่ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นนะ
ตามเหรอมันตามเหรอ
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยมันตามเหรออุ้ยเอาเรื่องนั้นนะ
อาจ มันมีตัวอยู่
Marked a location.
เขียว
อ๋อข้างบนมีเหรอ
ใช่ใช่สองตัว
ไหวป้าเบอร์สองไหวป้าน้อง
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวด้วยนะโอเค
เสียงสั่น
เสียงสั่นเลย
เสียงโคตรสั่น
กำลังไปกำลังไป โห
นาน
กี่ตัว
เสียงสั่น เราเห็นสองตัวนะคะมันมีตัวบนบ้านเลยบ้านหลังละตัวเลยอะ
โอเคโอเค ไหวปะเนี่ย อุ้ย โหเยอะเลย
นั่นไง โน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 สอง โอเค
โอ้ยกระตุกค้างเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเออเออเออ
กระตุก
อุ้ยเยอะ
โอ้ยสายมา โอ้เรียบร้อย
โอ้
กระตุกแบบไม่ไหวเลยอ่ะ
เออขอแท้
เอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปหน้าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับถ้าผมทำได้ผมก็จะมาทำให้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ